สวัสดีค่ะ วันนี้เดินมาหลังบ้านนะคะ ก็มาเจอต้นสะเดาที่ปลูกไว้นะคะ พ่อบ้านปลูกไว้ค่ะ ก็เห็นผิวของเปลือกสะเดานะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเขาเหมือนผิวของพญานาคหรืองูหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วบังเอิญต้นสะเดาต้นนี้เขาก็คดคดแล้วก็เหมือนตัวงูเลื้อยเหมือนพญานาคเลื้อยแล้วก็มีการชูคอขึ้นนะคะ ก็เลยถ่ายภาพมาฝากนะคะ สะเดามีประโยชน์มากมายนะคะ ทั้งเปลือกทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบทั้งเม็ดนะคะใช้ได้ทั้งเป็นอาหารที่ทานแล้วก็เป็นสมุนไพรไทยนะคะ ก็เคลือบกระเพาะลำไส้เบาหวานได้นะคะ ลองดูลองดูนะคะ ก็เลยถ่ายภาพมาฝาก เปลือกสะเดา ต้ม มีรสฝาดนะคะ ลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็เคลือบกระเพาะลำไส้
อันนี้
ประมาณนี้นะคะ
เชือกมัดเอาไว้นานแล้วใช่ไหม
เอาทิ้งทิ้งอยู่ที่นั่นแหละ
จน มันคลอดแล้วอ่ะ
เชือกไอ้คัตเตอร์อยู่ที่เสาอะ เอาคัตเตอร์มาเฉือน
มัดไว้นานแล้วใช่ไหมแกะออกนะ แกะออกให้แล้ว โอเค เรียบร้อย นี่คือร่องรอยของเอาแกะเรียบร้อย นี่ไม้ที่เขาพยุงเอาไว้ตอนสะเดาเล็กๆ
คัตเตอร์มาเฉือน
ตอนปลูกใหม่ๆ
ไอ้กิ่งที่ไปล้ารั้วว่าจะเอาออกนะยังไม่ได้เอาขอมาเยอะ ขออยู่ที่เสา
เนี่ยค่ะ
เอาเลื่อยชักมาเยอะลง
อันนี้คือรอยดีนะว่าเป็นรอยน้อยๆ ถ้าเป็นรอยเยอะๆก็คงจะแบบไม่สวย อันนี้เชือกที่มัดไว้นาน
ก็เอาเลื่อยชักมาชักลง เข้าไปแยงรั้วแยงอะไร เรา
จะสังเกตว่าตัวเขาจะคดๆ สะเดาตัวนี้คดเหมือน เป็นพญานาคเป็นงูเลยอะดูสิ ดูสิ แล้วก็ชูขึ้นไปเนี่ยเหมือนหัวพญานาคเลยอะอันนี้มีการผูกเอาไว้ เพราะว่ากลัวเอ็นมากกว่านี้ เพราะว่าไปพิงรั้วด้วย ไปพิงรั้วเลยเนี่ย กิ่งไปพิงรั้ว กิ่งยื่นไปพิงรั้วเลยนะ มองตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไร วันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เหมือนหัวพญานาคที่ชูขึ้นมา ดูสิ แปลกประหลาดอีกแล้ว ดูสิ เหมือนตัวพญานาคเลยอ่ะ เหมือนงูเลยอ่ะ เห็นแล้วก็อึ้ง อันนี้ต้นสะเดาข้างบ้านที่ปลูกไว้นะคะ มองยังไงก็เหมือนตัวพญานาคเหมือนงู
พี่เจี๊ยบก็ให้มา โคตรเป็นอะไรเลยให้มาแต่แรก
อ๋อ
มันไม่ตรงเหมือนต้นอื่นนะ
อ๋อ อ๋อ เหมือนพญานาคเลย
พี่เจี๊ยบให้มา
อ๋อเหมือนมีชีวิตยังไงก็ไม่รู้
แต่แรก
ถูกพันธนาการ แกะออกได้ไหมเนี่ย จะทำยังไง เอาไม้มาปักค้ำแทนการผูกได้ไหมอะ ฮะ เอาไม้มา ปักค้ำแทนการผูกได้ไหมพ่อ เพราะว่าถ้าผูกแล้วเผลอ ถ้าเราเผลออะ ต้นไม้ก็จะเป็นรอย จะเป็นรอย มันจะมีรอยแล้วถ้าไปแล้ว มันจะเสีย เอาไม้มาค้ำแทนที่ผูกได้ไหมนอ
ดูภาพเพลินๆนะคะ โชคดีมีความสุข มีเงินใช้ สวัสดีค่ะ